คือมาครั้งแรกให้อาหารกระรอกแม่นบ่
แม่นมาครั้งแรกได้ให้อาหารกระโลก
ตอนแรกน้องนุ่นย่านนะย่านมันว่า
เออยานยานมันอันนั้นยานว่าคือเหมือนก็
แม่นบ่
กัดมือ
เหมือนบ้านเราอะเนาะ
อ่า
มันก็กลัวว่ามันจะวิ่งหนีเรา มันจะกลัวเรา
อืม
อย่างสัญชาตญาณสัตว์ป่าเนาะ
ใช่
บางทีเขาก็ประมาทไม่ได้เลย
พี่ไอ้มันคือไม่กิน
ทำโรคพวกนกพิราบผิดกฎของสวนพร้อมอันนี้ก็เพิ่นอารมณ์มันรวยเลย เออตามหลักเลย
อ๋อ เอ้าแบบนั้นใช่บ่
แม่นแม่น ทำไมเด็ดขาดอาหาร
เอ้า
เขาเขาห้ามให้อาหารนก
ป่าอาหารนกทำ
สวนเรามีกฎอยู่
อ๋อ เอ้าคือหนูคือเห็นเขามาเอาให้อาหารป่า
ต้องขึ้นกับผักเลย
อาหารปลาอาหารปลาไม่เป็นไร
อ๋อ อ๋อ
ไหนน้องลงมารอเลยรู้ว่า
โอ้ยลูกหลา ลูกหลาแม่
รู้ว่าน้องจะเอา
โอ้ย
ไม้
จับมือ
บ้า จับมือ
<laughs> โอ้จับมือผู้สาวได้นี่
<laughs>
โอ้ อุ้ยน่ารักมาก กินโซเลยไอ้อีกบอง จับมืออีกได้ไปกระได
จับแล้วแบบ
จับ
อ้วนตุ๊บเลยอ่ะ
ตัวใหญ่มากอ้วนทิ้ง ไหวพลัง
แมน สบายดีน้องนุ่น
สบายดี
มื้อนี้อ้ายสิพา เอาถั่วไปให้น้องกระรอกเนาะ เอาถั่วให้ฝรั่งเนี่ยแบ่งแบ่งปันแบ่งปัน ไม่เอาแล้วเหรอ โอเค
คือคนหนึ่งคนย่านเลย
อ๋อคนหนึ่งคนยานบ่
คนหนึ่งย่านคนหนึ่งคนแล้ว
อ๋ออ๋อ <laughs> เห็นบ่พุ่นพุ่นพุ่น
อุ้ยนายกระรอก
อันแหละ ยางไปหมองว่ามีน้ำพุ่นเด้อพุ่น
ต้องแบมือเด้อ
ทั้งพุ่น
ใส่มือเอาให้ลายใช่บอก
จับจับแบบนี้ก็ได้
จับอะไรแบมือเลย
จับยาวๆ เพื่อเล็บน้องก็บ่ควร นี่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 ตัวนี้ก่อน
นี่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 
ตัวไหน
นี่นี่นี่
นี่นี่
<laughs> ใกล้ๆดิเอาไปใกล้ใกล้ใกล้
น้องญาติน้องคุณ
ถ้าใกล้ๆน้องที่เอามือขวามันสิถือเล็บน้อง
ตัวมันกัด
อ่า
โอ้น้องกินพันเหมิดอยู่
น้อง
นี่นี่อีกตัวหนึ่ง
น้องจำน้องนู่นนะ นี่
ตัวมันจับมือเขาเอ้าคือเพิ่นเพิ่นคือโบกินเนาะ
มันหมดสวบ มันหมดสวบ
ไปไปฮะ
พูดคนสุดท้าย
ตัวไหน อุ้ยจำเนี้ย
ไว้ นู่นไว้
เพิ่นคือโบกินเนาะ
กิน
บนหน้าประเทศไทยคนไทยเพิ่นคือโบกิน
โอ้ยผิดกฎหมายเลยน้องหล่ะ
ไว้ผิดกฎหมายได้น้องหลากินบ่ได้
กฎหมายเลย
เอาพี่กอนไม้บอก
แม่น
เอ้าถ้าเป็นบ้านนะคะนี่ก็คือเบิร์ดเลยเด้
เออ
กินเบิร์ดเลยเด้
แม่นเลย อันนี้ก็เฮากับว่าวพันอันนี้ลงลงผ่านสื่อเลย น้องก็ลอกเป็นอย่างที่น่ารักนะถ้าเฮาบอกกินก็คงจะดีแม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
ประเทศไทยมัน
คนไทยเพิ่นรักษาไว้เด้
แนมเบิ่งน้ำเนี่ยล่ะ
อุ้ยนี่ไงนี่ไง
น้องก็ลอกกำลังไปที่โด่งดัง
กระโดด
เออ
ได้เดี๋ยวนี้อยู่สวนจตุจักร
อู้
นักท่องเที่ยวรู้จักเยอะได้เดี๋ยวนี้
เออกระโดด
นี่
เอาไว้ น่ารักจัง
จับมือด้วยเออ
บางตัวเขาให้แก้ไห้ได้เนาะเขาให้แก้ไห้ได้ตัวนี้
แกให้บ่
ตัวนี้ให้แก้ไห้ได้ตัวนี้
อ่ะแกให้กับแกซะ
บางตัวก็ให้แกะให้
ถ้าเขาบอกแก้ไห้บอกกินบางตัว
เอา เอาบ่อ่า
อ่า
แกให้เอาลงเลย
อ่าแก้ไห้กินเห็นบ่
เออ
เอา
บางตัวมันบ่ได้กินได้แก้ไห้
ดูเบิ่งเขานั่งกินแบบเท่เลย
เอาต้องแก้ให้มาซะ
แม่มันขึ้นบางตัวบางตัวมันก็เฮ็ดเองนะเป็นบางตัวบ่เป็น
เลยแบบนี้
เฮ็ด
อุ้ยตัวนั้นก็
รู้เลยว่าต้องมาให้อาหารมันนี่
อ๋อก็คือน่าจะแบบว่าคนมาให้อาหารมันเยอะ
แม่
อืม
เพราะว่ามันต้องรู้อะ
เรียกอะน้อง
ตัวนั้นลงมาแล้วตัวนั้นลงมาแล้ว
ลงมาแล้วลงมาแล้วยังย่านอยู่น้องต้องเอามือชี้ต้นไม้
อะไรกัน
บอมันย่านตัวเทิงพร้อม
อะไรกันแย่งกันเด้
ตัวเทิงมันสูงเลย
บางตัวก็ย้าน
มันจะมีจับสูงคนอยู่เลย
เอาเอานี่กัน
อ่านั่งกินโชว์เลย
อ่า นั่งโชว์เลยอย่างเงี้ย
เออ
โอ้กินให้โชว์เลยเหรอ
อ่า
นั่นลงมาอีกแล้วนะ
มาแล้วนุ่น
กินโซ่ให้น้องนุ่นบ้างเลยโอ้ย
นี่อ่าอุ้มเอาเลย
อ่าโซ่อีกนี่ก็ได้
โชว์อีกคน
บ่ยอมแพ้บ่บ่ยอมแพ้เด้
เออบ่ยอมแพ้เด้
ไอ้อีกบ่
นี่กินทานหนาวใส่กินหนาว
เออบ่ยอมแพ้อีกเพิ่นก็ได้
บ่ยอมแพ้กัน
เลยคนนี้แกะให้ข้างใน
อ่า
เห็นจั่งซี้อยากสิกินก้อยกินลาบเขาอยู่บ่แนวนี้
โอ้ยบ่กล้ากินเลยเนาะ
เนาะความน่ารักของเขา
ใครสิไปกล้ากินแบบมันน่ารักมากเลยอ่ะ
เนาะคนลาวบางคนก็อยากสิไอ้เลือกกินแหน่เถาะเนาะ
หนู แม่นถ้าคนหนูอะสัตว์อะไรแบบนี้หนูไม่หนูไม่ค่อย ไม่ค่อยแบบอยากกินเพราะว่าสงสาร
อืม แม่นแม่นเห็นน้องเขาน่ารักแล้วก็สงสาร
น่ารักมากเลยอะใครจะไปกล้ากินลงพี่พี่ทุกคน อุ้ย
ดูดู <laughs> เออ
น่ารักมาก
นั่งกินชิว
หรือว่าเพื่อเป็นเจ้าที่ปะเนาะ
มอแหลเนาะด้วยความที่คนบริทำลายเขา
<laughs>
ๆเขาชินกับคนเขารู้ว่าคนไม่ทำร้ายเขาเขาก็
อ๋อเนาะแบบว่าเขารู้ว่าทุกคนที่มาในสวนเนี้ยไม่ทำร้าย
มาใกล้ชิดกับเราได้
ใจดี
ใช่
ใจดีก็เลยไม่กลัว ไม่กลัวคนเมนเมนถ้าเป็นบ้านเฮาอะเนาะ
แม่นแล้ว ใช่แล้ว
แม่นแม่น
แม่นบ้านเฮานี่เขาแล่นหนี
บ้านเฮา เมนถ้าเป็นบ้านเฮาวิ่งหนีเด้เห็นคนบ้านเฮานะ
หวยมันสิเหลืออยู่บ่บ้านเฮา
จริงจริง
ต้องยอมรับนะบ้านเฮาบริโภคจริงๆ
อืม
ก็
บริโภค
บ่ฮู้ว่าเฮาสิห้ามจั่งใดได้นะ
อ๋อ
มีแต่ให้เบิ่งความสวยงามแล้วถ้าใครอยากได้อยากอนุรักษ์ก็ต้องมากินเพิ่นเท่านั้นแหละ
ลงมาแล้ว
เนาะเมนเมนคือแบบหลายเฮงพี่ทุกคนเดินไปทางไหนก็แบบมีแต่กะโหลกอ่ะ
ใช่แล้วอ้าย
พูดแล้วเขาพูด
มีแต่กะโหลก
อยู่ไสล่ะบัดนี้
หลายเฮงหลายหรือเด้
นี่เบิดแล้ว
ไอ้
มีบ่
เขาก็ได้
บ่ละ
บางตัวเขาก็ขึ้นไป
โอ้ย
ถ่าเฮาอยู่ข้างบนพู้น
แม่น
เทื่อเขาอิ่มเขาก็ไปนอนอยู่เทิงบนโอ
อืม้
ตัว
พู้นไปทางพู้นไป
อืม
อันนี้มากับอ้ายๆเพิ่นเนาะ
ไม่เกินครับ
อยากให้กระรอก
เอาอีกละ
อยู่ต้นนี้
ใช่ต้นนี้บ่
อืม
อันนี้เขาจะห้องเรียกต้นโพเนาะ
ต้นโพ
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศสวนจตุจักรคนเยอะ แต่ถ้าเป็นสวนอัน สวนอหย่างนะ โพสีมหาโพธิ์
ต้นโพสีมหาโพธิ์
ใช่ แต่ละบัดนี้มีเห็นไหมนะ
น้องนนท์มาให้ต้นนี้นะ
เขาสูงสุดคือเกิดลง
อ๋อ
นี่ น้องนนท์มาทางนี้หน่อย
อุ้ยไปให้ตรงนี้ก่อนอุ้ยสองตัวสองตัว
สองโตเลย
มาไหมล่ะ อ้า อุ้ย น่ารักอ่ะอ่ะ
เป็นสิ่งที่น่ารัก
ก็ตุยพี่นะฮักเห็นไหม ก็มาให้อาหารนั่งหลายทิ้ง เอ้า
กินมันไว้แท้ดิ
บยอมแพ้ขี่รถไฟดิสะ เอาไอ้บอก เจ้าคือกินรถไฟแท้ โอ้ ขึ้นสูงมาก
พูดขึ้นไปกินเนี่ยถ้าขึ้นไปกินแบบนี้แสดงว่า เริ่มจะอิ่มแล้ว
สีอิ่ม อ๋อ ก็จะมีแนวของเพื่อนเนาะ
ยางไปทั้งพุ่นแหละเลาะไปทั้งพุ่น
น้องแตงอ่อนให้เสร็จแล้วก็น้องนุ่นแหละ น้องนุ่นให้ต่อ ออกจากโรงเรียนมาเพื่อให้อาหารเราเลย
ใส่ชุดโรงเรียนยังไม่นั่นเลย
พาน้องๆมาให้อาหารกระรอกครั้งแรกนะนี่
แม่ยังไม่ได้เปลี่ยนชุดเลย
น้องนุ่นนี่ก็คือมาครั้งแรกให้อาหารกระรอกแม่นบ่
แม่มาครั้งแรกได้ให้อาหารกระโลก
ตอนแรกน้องนุ่นย่านนะย่านมันว่ะ
เออยานยานมันอันนั้นยานว่าคือเหมือนก็
แม่นบ่
กัดมือ
เหมือนบ้านเราอะเนาะ
อ่า
มันก็กลัวว่ามันจะวิ่งหนีเรามันจะกลัวเรา
อืม
อย่างสัญชาตญาณสัตว์ป่าเนาะ
ใช่
บางทีเขาก็ประมาทไม่ได้เลย
พี่ใหญ่มันคือมีกลิ่นกลิ่นกระโหลกไหม
แน่นอนแหละเด้
นั่นนั่นนั่นนี่นี่ทางหลังนั่นน่ะ
โอ้ยมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
อะไร นี่
ได้แล้ววิ่งแล้วเนาะ
อ่ะไอ้กินอยู่ตรงนั้นโซนเลย <laughs> ไม่กลัวตกเหรอ
โอ้ยโอ้ย
ไม่อยากตกเหรอ
เขาเซียนแหละ
ว้ายคือเมฆกินแม่นั่น
ต้นไม้ ต้นไม้คือบ้านของเขา
คือเมฆกินแม่นั่นไหม
หัวลงอีกไหม ต้นไม้
เมฟกินเลยบ่
แล้วก็
เมฆกินแม่นั่นเลย อุ้ย
พุ่นไปทางพุ่น
นี่ก็คือการให้ทานอีกแบบหนึ่งทุกคน
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
ลงมาอีกแล้ว
แต่เฮาห้ามให้นกเด็ดขาดนะ
เอาไปยังไง
เพราะนกอ่าเป็นเป็นพาหะนำโรคพวกนกพิราบผิดกฎของสวนพร้อมอันนี้ก็เพิ่นอารมณ์มารวยเลย เออตามหลักเลย
อ๋อ เอาแบบนั้นใช่บ่
แม่นแม่น ห้ามให้เด็ดขาดอาหาร
เอ้า
เขาเขาห้ามให้อาหารนก
ป่าอาหารนกห้ามให้
สวนเรามีกฎอยู่
อ๋อเอ้าคือหนูคือเห็นเขามาเอาให้อาหารป่า
ต้องขึ้นไปฝั่งนู้น
อาหารปลาอาหารปลาไม่เป็นไร
อ๋อ อ๋อนี่นี่ ประเทศไทยแทบจะไม่ใช่ประเทศไทยแล้วพี่ๆทุกคนมีแต่ต่างชาติฝรั่ง
นั่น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  ด้านหลัง
อันนี้แหละคือเมืองเมืองท่องเที่ยว
ไหนน้องลงมารอเลยรู้ว่า
โอ้ยลูกหลา ลูกหลาแม่
รู้ว่าน้องจะเอา
โอ้ย
ไม้
จับมือ
บ้า จับมือ
<laughs> โอ้จับมือผู้สาวได้นี่
<laughs>
โอ้ อุ้ยน่ารักมากกินโซเลยไอ้อีกบอ จับมืออีกได้ไปกระได
จับแล้วแบบ
จับ
อ้วนตุ๊บเลยอ่ะ
ตัวใหญ่มากอ้วนแฮง
มันเขี้ยว
แต่งใช่ไหม ทั้งไห้ทั้งถ่ายทั้ง
น่ารักพี่ๆทุกคนอยากจะหยุ่มจากบาทเลยเนาะ
อยากยุ้มจากบาทดิ
มันจะจับเนาะ
ฝนนะนะ
มันเขี้ยว
ไปแต่หึงแฮง แต่กระบอกกาคามันเนาะ
คือจังแมวนี่เนาะ
โอ้คนละลายไปตรงนู้น
อยากยุ้มจากบาท
ไหน
ทุกวันทุกวัน
อันนั้นน่ะลงมาขออีกแล้ว
เอาไอ้แล้วบอกเอาเอาอีก
เอ้า
โน่ สบายใจเลย
สบายใจเฉย แม่งคืออ้วน มันคือช่วงจนจะได้เริ่มอิ่ม
แม่นอ้าวแสดงว่าสูงขึ้นแล้วเริ่มอิ่มเหรอ
แม่เริ่มอิ่ม
นั่นเขาเริ่มอิ่ม
บ่อายให้บ่
บอเอาไว้กันละ ร่างของเขาเห็นบ่เขาจะมีร่างอยู่นะ
ไผ ใส
อันเหมือนร่างนกนั่นนะ
มีรังแล้วบ่อ๋อ
นั่นนั่นน่ะ
นี่รังกระรอกบ่
อืม
โอ้บ่เคยรู้มาก่อนเด้นี่ ก็คิดอยู่คิดว่าน้องอันคนนั้นนอนอยู่ไสอ๋อเพิ่นก็เฮ็ดรังอยู่นี่เองเนาะ
เขาทำรังเหมือนนก
อา
บางเทื่อบางตัวเขาก็อยู่ในโพรงในหยัง
อ๋อเพิ่นก็ไปอยู่ในโพรง
อืม
ไปทุกคนไปหาอีกไปหาอีกก่อน
นู่นนู่นนู่น
อยู่ไส
คนเขาซุ่มกันหลายๆหุ่น
โอ้อยู่พุ่นหลายแฮงอายปะ
ไปบอกไป
แม่น
ให้
ไปย่างหม้องนั้นบ่เคยเห็นคือว่า
โอ้ ลุยโลด <coughs> น้องนุ่น น้องนุ่นสาวลาว โอ้นี่ชาวต่างชาตินะครับผม ชาวจีน อิ่มแล้วมั้งขึ้นไปนะ
ร้อนกัน
ชาวจีนก็มาให้อาหารกระรอกนะครับผม น้องนุ่นนั่นนั่นนั่น
มาหาอยู่เลย
มามีมาหาแล้วนะ
มา
เจ๊เจ๊มาหาแล้ว
มาอ้วนมาเขาบอกเขาขอให้เข้านั่นน่ะ ร้องมาเข้า
ยานเหยียบดอกไม้นะ
เออชาวจีนเอาให้แล้ว
กระดาษเนาะโอ้ยเหยียบดอกไม้ตายหมดแล้ว
ชาวจีนก็ชอบนะ
เอา
ให้สองคนสองคนให้พ่อคนนะ น้องนุ่นให้แล้ว น้องแป้งให้มึงสิ
รอน้องกินก่อน น้องกินบ่หมดเลย
น่ารักมาก
เล็บขวนเลยใช่ไหม
เล็บขวนเลย
จะอิ่มแล้วจะขึ้นไปก็คือไปแกะขึ้นไปแกะ
อ้วนถ้าให้ใกล้ๆน้องดีเลย
เล็บขวนเลยจริงๆน้องก็ไม่ได้ตั้งใจดอก
อ่าโอเคน้องนุ่นฝากถึง
ไปหมดละ
คนลาวหลายๆคนถ้ามาเจอแบบนี้ต้องทำยังไง
ก็อยากฝากถึงคนลาวหลายๆคนเนาะถ้ามาเจอแบบนี้ก็อยากให้แบบ ให้อาหาร <laughs> ว่าซีว่าจะไหนดีก็คือแบบอยากให้เบิ่งเป็นแนวทางจากพี่ๆทุกคนก็คือแบบว่าอยากให้รักษาสิ่งที่มีชีวิตก็คือแบบว่า
<laughs> แมน ใช่
สัตว์อะไรอย่างเงี้ยอนุรักษ์ไว้ก็ดีเหมือนกันเพราะว่า
ใช่ถูกต้อง
ประเทศไทยคือเขาดีมากๆเลย
ใช่
อนุรักษ์สัตว์ไว้แต่ว่านักท่องเที่ยวที่มาเขาก็ไม่ทำลายนะคะพี่ๆทุกคนก็
มีความน่ารักเนาะของสัตว์
ใช่แบบเป็นความน่ารักก็เป็นเสน่ห์อีกแบบหนึ่งประเทศของเขาอะไรอย่างเงี้ย
อยาก อยากให้บ้านเรามีแบบนี้
ใช่ค่ะ
อยากให้เราบ้านเรามีแบบนี้ไหม
อยากอยากให้มีแบบนี้อยากให้บ้านเรามีความเมตตาแล้วก็เห็นใจต่อสิ่งที่มีชีวิตด้วยกัน
เออ แล้วก็อนุรักษ์สิ่งที่มีชีวิตเนาะ
ใช่ค่ะก็คือ น่ารักอ่ะเห็นแล้วอ่ะต้องเอาไปเป็นแบบอย่างไว้พี่ทุกคน
อืม
ใช่
โอเค
ขอบคุณน้องหล่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณน้องนุ่นสาวลาวนะครับ
โดยก็ขอบใจหลายๆเด
ฝากไป้ติดตามมาเด้อท่านผู้ชม
อ ฝากติดตามซองน้องนุ่นสาวลาวในเด้อแล้วก็เพจเพจของน้องนุ่นผ่านแล้วเด้ออย่า
น้องสาวลาวจ้า
โอ้ยินดีด้วยยินดีด้วย
ลืมไปส่งดาวให้หนูเลยนะคะ
จ้ายินดีด้วยน้องหล่ะ
โอเค
แล้วก็ TikTok ก็อย่าลืมไปกดติดตามเลยนะคะพี่ๆทุกคนน้องนุ่นสาวลาว
จ้าโอเคขอบคุณหลายๆขอบใจหลายๆขอบคุณจ้า
โอเค ขอบคุณน้องนุ่นเช่นกันครับครับสบายดีสวัสดีครับ